ครับผมในฐานะผมเป็นอดีตผู้ก่อตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงและอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงแห่งประเทศไทยฝากถึงคุณหญิงสุดารัตน์นะครับว่าวันนี้พวกเราในภาคประชาชนเองโดยเฉพาะตัวผมผ่านมาเหมือนกันนะครับสามปฏิวัติ สามรัฐประหารตั้งแต่ปีสามห้านะครับจนมาถึงปีสี่เก้าและปีห้าเจ็ด ที่ผ่านมาพวกเราเองก็ทราบเหมือนกับคุณหญิงหน่อยหรือคุณหญิงสุดารัตน์ว่า มีการปฏิวัติโดยทหารอำนาจเผด็จการ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ออกมาเรียกร้องและต่อสู้นะครับกับอำนาจเผด็จการที่เป็นวาทกรรมในตอนนั้นแต่วันนี้นะครับในแนวการต่อสู้จนมาถึงในยุคก่อนปีห้าเจ็ดเราทราบแล้วครับว่าอำนาจเผด็จการจริงๆก็คือนักการเมือง อำนาจเผด็จการจริงๆก็คือคนที่มีเงินเยอะๆเป็นนายทุนที่คุมอำนาจสสได้คุมอำนาจรัฐมนตรีได้นั่นแหละเขาเรียกว่าอำนาจเผด็จการจริงๆจนก่อให้เกิดรัฐประหารไม่ว่าจะเป็นปีสี่เก้าและปีปีห้าเจ็ด วันนี้พวกเราทราบดี นะครับว่าอำนาจเงินอำนาจทุนเป็นอำนาจเผด็จการตัวจริง วันนี้ฝากถึงคุณหญิงสุดารัตน์นะครับว่าพวกเราเองก็ต้องการนะครับรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชน ร่างมากี่ครั้งแล้วครับแต่สุดท้ายสสหรือผู้แทนราษฎรที่ประชาชนเลือกไป ไปสมคิดคิดกับกลุ่มนายทุนไปสมคิดกับ กลุ่มรัฐมนตรีที่ฉ้อราษฎร์บังหลวง ผมถามกลับไปครับว่า ถ้านักการเมืองดูแลประชาชนจริง นักการเมืองไม่โกงกินไม่ฉ้อราษฎร์บังหลวงแล้วทหารจะออกมาทำไมทหารจะออกมาปฏิวัติทำไมเพราะอะไรเพราะว่ากลุ่มนักการเมืองสสรัฐมนตรีโกงกินบ้านเมือง วันนี้พวกเราตาสว่างแล้วครับ พวกเราได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วในฐานะนะครับผมมีหมู่บ้านแสดงเกิดขึ้นทั้งหมด สองหมื่นแปดพัน หมู่บ้านพวกเราเชื่อแล้วครับพวกเราเข้าใจแล้วครับวาทกรรมเก่าๆที่มาหลอกลวงประชาชนว่านั่นคืออำนาจเผด็จการจริงๆแล้วอำนาจเผด็จการก็คือกลุ่มนายทุนกลุ่มรัฐมนตรีกลุ่มสสที่โกงกินบ้านเมือง จนก่อให้เกิดการรัฐประหารถ้าวันนี้กลุ่มสสหรือกลุ่มโกงกินบ้านเมืองกลุ่มนายทุนเข้ามาโกงกินบ้านเมือง ถ้าไม่มีกลุ่มนี้ไม่มีการรัฐประหารหรือปฏิวัติแน่นอนครับฝากถึงคุณหญิงสุดารัตน์ครับ